สวัสดีครับ มาพบกับ BGN How to Play นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Shark Alarm เกมนี้นะครับผมเล่นได้ทั้งหมด 2-5 คนใช้เวลา 10-15 นาที และอายุ 8 ปีถึง 99 ปีเลยครับผม วิธีการเล่น Shark Alarm นะครับผมเราจะทำการซับกล้องกลาง และจากนั้นแจกคนละ 3 ใบตามจำนวนผู้เล่นครับ อย่างตรงนี้ผมจะแจกสำหรับ 4 คนเนาะแบบนี้ครับผม และวางไว้กลางเลยครับ ซึ่งเป้าหมายของเกมนี้นะครับ มีทั้งหมดตามนี้ครับ 1. การเก็บฉลามให้มากกว่าคนอื่น 3 ตัวครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าตอนนี้เพื่อนไม่มีเลย ผมจำเป็นที่จะต้องมีฉลาม 3 ตัวครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนมีคนใดคนหนึ่งมีฉลามอยู่ 2 ตัวแล้ว ผมจำเป็นที่จะต้องมี 5 ตัวเพื่อจะชนะนะครับผม ซึ่งการมีเนี่ยจำเป็นต้องให้ฉลามหงายหน้าอยู่ข้างหน้าคุณด้วย สิ่งที่คุณทำได้ในแต่ละตาเวลาคุณเริ่มเล่นนะครับผม 1. การคว่ำการ์ดครับผม 2. การเปิดการ์ดคนอื่นครับ การเปิดการ์ดคนอื่นครับผมจำเป็นที่จะต้องมีฉลามหงายหน้าอยู่ข้างหน้าผมเสมอนะครับ อย่างตอนนี้ไม่มี นั่นหมายความว่าผมไม่สามารถไปเปิดการ์ดใครได้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นตานี้ผมได้แค่คว่ำเท่านั้นนะครับผม ผมก็เลือกการ์ด1ใบครับผม และก็จั่วเพิ่มอีก1ใบครับ ในมือจะมี3ใบเสมอครับผม ซึ่งในเกม Shark Alarm นะครับผมจะมีการ์ดแค่2ชนิดก็คือการ์ดฉลามและการ์ดโลมาครับ ทีนี้นะครับการ์ดที่เราเลือกคว่ำไว้ข้างหน้าตัวเองเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่ใบก็ได้นะครับผม และเราจะไม่สามารถเปิดเช็คได้อีกว่าภายใต้การ์ดนี้คือตัวอะไรกันแน่ ซึ่งมันเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นโลมาหรืออาจจะเป็นฉลามก็ได้ครับ เมื่อเราเล่นกันครบรอบกันแล้วนะครับ และมาผมอีกรอบหนึ่งเนาะตานี้ผมสามารถที่จะเปิดการ์ดใบนี้ได้ครับเพราะมีการ์ดให้เปิดแล้ว สมมติผมเปิดใบนี้ปั๊บ ถ้าเป็นฉลามนะครับ ในตาต่อไปผมสามารถไปเปิดการ์ดของคนอื่นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโลมานะครับผมจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นการเปิดโลมาแทนครับ ซึ่งการเปิดโลมาเนี่ยถ้าเราเปิดโลมาครบ7ตัวนะครับ จะทำให้เราชนะเกมนี้แทนด้วยครับ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเข้าถึงตาคุณนะครับ และคุณมีฉลามเปิดอยู่แล้วนะครับ คุณสามารถไปเปิดการ์ดคนอื่นได้นะครับผม โดยการเลือกการ์ดคนอื่น1ใบนะครับ ที่คว่ำอยู่ อย่างเช่นผมเลือกใบนี้นะครับปั๊บเข้าให้ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าการ์ดที่เปิดมานะครับ เป็นฉลามเหมือนกัน ฉลามฝูงทางนี้นะครับ เขาจะย้ายมาอยู่กับเราแทนครับผม นั่นหมายความว่าตอนนี้ผมมีฉลาม2ตัวแล้วนะครับผม ยิ่งมีฉลามเยอะมีสิทธิ์ชนะนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราไปรับฉลามคนอื่นเข้ามาแล้วเนี่ย คนที่เสียฉลามไปนะครับผม เราต้องจั่วการ์ดให้เขา1ใบนะครับ และคว่ำไว้ข้างหน้าของเขานะครับ เขาไม่สามารถเปิดดูได้นะครับ แต่ในกรณีถ้าเกิดว่าเราเปิดการ์ดที่เป็นโลมานะครับ แบบนี้นะครับ ฉลามของเราจะย้ายไปอยู่กับเขาแทนครับ และให้เราจั่วการ์ดใบใหม่นะครับ มาวางไว้ตรงนี้แทน และเราจะไม่สามารถดูใบนี้ได้เหมือนกันครับ ทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ โลมาเปิด 7 ตัวชนะ ฉลามมากกว่าคนอื่น 3 ตัวชนะ และเกมก็จะเล่นอย่างนี้ไปครับ วนจนกว่าจะมีใครสักคนหนึ่งเก็บครบนะครับผม ในกรณีที่มีคนทำตามเงื่อนไขได้นะครับผมก็จะเป็นดังนี้ครับผม อย่างอันนี้มีฉลามทั้งหมด 5 ตัวนะครับผม ฝั่งนั้นมีแค่ 2 นะครับ นั่นหมายความว่าเรามีมากกว่าคนอื่นถึง 3 ตัวครับผม เราจะเป็นผู้ชนะครับ แต่เกมนี้มีกฎน็อกมืดนะครับ หรือการชนะในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการเปิดว่าฉลามชนะนะครับ และมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งนะครับ มีการ์ดคว่ำทั้งหมดเลย แล้วจะทำการให้ผู้เล่นคนนั้นนะครับ สุ่มเลือกเปิดทีละใบครับ ถ้าเกิดว่ามีโลมาครบ 5 ตัว จะถือว่าฝั่งนี้จะเป็นคนที่ชนะแทนนะครับ อย่างอันนี้นะครับ เปิดมาปั๊บ1ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัวครับผม นั่นหมายความว่าคนนี้เขาน็อกมืดครับ และเป็นฝ่ายชนะแทนครับ แต่ในกรณีถ้าเกิดว่าเขามีโลมาไม่เพียงพอ หรือว่าเขาไม่สามารถทำได้ตามเงื่อนไขอย่างที่เราพูดไปเนาะ คือการ์ดไม่คว่ำนะ ก็จะทำให้คนที่เล่นเป็นฉลามเป็นฝ่ายชนะนะครับผม จบไปแล้วนะครับกับเกม Shark Alarm และนี่ก็คือทั้งหมดของ BGN How to Play นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง bgn squad ด้วยนะครับ